น้ำมันเครื่องในบ้านเรานะครับมี เอส เอ อี สี่สิบ เอส เอ อี ห้าสิบ อันนี้เขาเรียกว่า Single Grade นะครับแต่ที่นิยมที่สุดนะครับจะเป็น Multi Grade ยกตัวอย่างเช่น สิบห้า ดับเบิลยู สี่สิบ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ หรือ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ นะครับมีตัวหน้ามารวมกับตัวหลัง ข้อแตกต่างระหว่าง Single Grade กับ Multi Grade นะครับ Single Grade เนี่ยอายุการใช้งานจะสั้น ส่วน Multi Grade นั้นจะสามารถปรับสภาวะตามอากาศบ้านเราได้อย่างเหมาะสมนะครับเพราะน้ำมันเครื่องถูกดีไซน์มาให้สามารถใช้ได้ทั้งเมืองร้อนและเมืองหนาว เลือกน้ำมันเครื่องให้เหมาะกับรถของท่านนะครับ ในกลุ่มเชื้อเพลิงเบนซินนะครับ ก็จะมี เอส เอ อี สิบห้า ดับเบิลยู สี่สิบ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ หรือ ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ หรือ ศูนย์ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ กลุ่มเชื้อเพลิงดีเซลนะครับ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ สิบห้า ดับเบิลยู สี่สิบ หรือดีเซลเบนซิน ห้า ดับเบิลยู สามสิบ และ ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ แกลลอนนี้แกลลอนเดียวครับ ใช้ได้ทั้งเบนซินและดีเซล นี่คือคุณสมบัติพิเศษนะครับของผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องที่มีมาตรฐานสูงนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครั้งต่อไป ผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องคุณภาพสูงใช้ปกป้องชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์ ช่างดลมั่นใจผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่อง duckhams